สวัสดีจ้า วันนี้ยำขนมจีนอีกแล้วจ้า ก็มาทอดปลาทูนะคะ วันนี้ทอดสองตัวค่ะ มีมะเขือพวงนะคะ วันนี้เราจะลองทานกับยำขนมจีนดูนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ก็มาแกะปลาทูนะคะ วันนี้ใส่ปลาทูสองตัวนะคะ เนื้อเน้นๆ ไปเลยค่ะ ปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ พริกป่นลงไปค่ะ ชูรสหน่อยนึงนะคะ ตามด้วยเส้นขนมจีนค่ะ วันนี้ไม่มีมะนาวนะคะ เมื่อเช้าหนูไม่ได้ซื้อมารีบค่ะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปเยอะๆ แบบนี้เลย ตามด้วยมะเขือพวงที่เราล้างไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่เยอะๆ เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น่าทานไหมคะ เนื้อปลาทูเน้นๆ เลยนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ตักไปก็เจอแต่เนื้อปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูเยอะๆ จะได้อร่อยๆ ค่ะ มะเขือพวงกรอบอร่อยมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ